เอาละผม กราบสวัสดี ผมกราบสวัสดีป้อแม่ปี้น้องทุกๆ คนตวยนะครับ วันนี้อยู่ในช่องของกอล์ฟ Channel นะครับ วันนี้นะครับ กอล์ฟ Channel นะครับ จะปานะครับ ป้อแม่ปี้น้องนะครับ มากิ๋นข้าวผัดนะครับ ใส่ปลากระป๋องนะครับผม ของเฮาก็จะมีนะครับ ผักหอมป้อมนะครับ แล้วก็จะมีมะแตงนะครับ มะนาวนะครับ แล้วก็จะมีน้ำซุป แล้วก็จะเป๋นน้ำพริกน้ำป๋านะครับผม สำหรับนะครับ ป้อแม่ปี้น้องนะครับ ท่านไหนนะครับ ตี้ก่ำลังเข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ กอล์ฟ Channel นะครับ ก็ต้องขอจ้วยกั๋นกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องกอล์ฟ Channel ตวยนะครับ เพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋นะครับ ในก๋านทำคลิปกิ๋นแบบนี้ต่อไปนะครับ กอล์ฟ Channel นะครับ อาจจะอู้บ่เก่งนะครับ แต่ว่าพยายามอู้ได้ทุกๆ คลิปนะครับผม สำหรับป้อแม่ปี้น้องนะครับ ท่านไหนนะครับ ตี้ก่ำลังกิ๋นข้าวแลงอยู่นะครับ ก็มานั่งกิ๋นด้วยกั๋นได้นะครับ กิ๋นคนเดียวมันบ่ลำนะครับ ต้องนั่งกิ๋นหลายๆ คนนะครับ เดี๋ยวส่วนนี้นะครับ กอล์ฟ Channel นะครับ จะใส่เป๋นน้ำพริกน้ำป๋าก่อนนะครับ ป้อแม่ปี้น้องนะครับ กิ๋นข้าวอยู่ก็มานั่งกิ๋นด้วยกั๋นนะครับผม ช่วงนี้โควิดก็ก่ำลังระบาดนะครับ ป้อแม่ปี้น้องก็ดูแลสุขภาพตั๋วเก่าตวยนะครับผม ออกจากบ้านนะครับ ก็อย่าลืมใส่หน้ากากอนามัยนะครับ พกแอลกอฮอล์ไปตวยนะครับ เดี๋ยวมากิ๋นกำแรกกั๋นเลยนะครับผม สำหรับข้าวผัดใส่ปลากระป๋องนะครับ นะครับ กำแรกนะครับ เดี๋ยวเรามาจิ้มน้ำซุปกั๋นนะครับ นี่ครับ จังหวัดเจียงฮายเฮานะครับ ฝนก็ก่ำลังยั้งนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ก็เป๋นน้ำซุปนะครับ เอาละครับผม สำหรับวันนี้นะครับ กอล์ฟ Channel นะครับ ก็ต้องขอตั๋วลาไปก่อนนะครับ ป้อแม่ปี้น้องนะครับ ท่านไหนตี้ชอบคลิปนี้นะครับ กอล์ฟ Channel นะครับ ก็ต้องขอนะครับ จ้วยกั๋นกดไลก์นะครับ กดติดตาม กดกระดิ่งกับช่องกอล์ฟ Channel ตวยนะครับ เพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋นะครับ ในก๋านทำคลิปกิ๋นแบบนี้ต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ กอล์ฟ Channel นะครับ ก็ต้องขอตั๋วลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมดูแลสุขภาพกั๋นตวยนะครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ สวัสดีครับ